ก่อน
ครับ
นะครับท่านก็มีสินค้าเยอะแยะไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าในครัวเรือนสินค้านอกครัวเรือนนะครับตรงเนี้ยท่านทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายผู้บริโภคอย่างไร ประการที่สองกฎหมายอื่นที่ท่านจะมีอยู่นะครับประการที่สามท่านมีการเยียวยาความเสียหายกับผู้บริโภคเขาอย่างไร
อืม ครับ อืม
เยียวยาความเสียหายผมมั่นใจว่านักธุรกิจขายตรงอาจจะได้ฟังข้อมูลไว้บ้างก็มีนะครับว่าเอ๊ะการการรับโลโก้จากสคบเนี่ยจะต้องมีการทำประกันนะ
ครับ อืม
นะครับประกันตรงนั้นก็ไปคุยกันแบบอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องตรงกันนะครับเอารายได้มาเป็นเกณฑ์
อืม
นะครับหรือจะเอาสินค้ามาเป็นเกณฑ์ผมขออนุญาตตอบฟันธงตรงนี้เลยนะครับว่ามีเกณฑ์อยู่สามเกณฑ์สำหรับการเยียวยาความเสียหาย
ครับ
หนึ่งเกณฑ์กรณีที่ให้ธนาคารค้ำประกัน
ครับ
เกณฑ์ที่สองตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาเกณฑ์ที่สองท่านทำประกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ผมผมดูแล้วเนี่ยหลายท่านก็ เอ่อ เลือกที่จะให้ธนาคารการันตี
ครับ
นะครับอันนี้ก็ว่าไปแล้วแต่ท่านนะฮะถ้าหากว่าท่านครบองค์ประกอบสามข้อแล้วสคบจะรับรองด้วยการมอบตราสัญลักษณ์ให้
ครับ
เป็นภาษาไทยสคบคุ้มครองบริโภคเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
Consumer Protection Guarantee
อืมครับ
นะครับนะครับ
ครับอันนี้ก็หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงอะไรก็คือจากนี้ไปเนี่ยทางภาครัฐบอกว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเพราะฉะนั้นต่อไปผู้บริโภคเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าตามคำโฆษณาคำพูดที่ได้โฆษณาไว้ กับประชาชนทั่วไป
ครับ
บริษัทที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ได้รับตราสัญลักษณ์เนี่ยมีเงินค้ำประกันการันตีคุ้มครองความเสียหายนั้นเยียวยาทันที
ถูกต้อง
คือไม่ต้องไปฟ้องร้องที่ไหนแหละก็คือเขามีดูมีหน่วยงานรู้รับรองดูแล
ครับ ก็ก็นำเรียนนะครับว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องของการเยียวยาความเสียหายทันที
ครับ ครับ
นะครับทันทีตามมติของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็คือเอ่อท่านเอ่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็มีความเห็นว่าการเยียวยาความเสียหายกับผู้บริโภคเนี่ยซึ่งเดิมเราก็เจรจาไกล่เกลี่ยเดี๋ยวนี้จะมีอยู่นะ
ครับ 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 อืม ครับ
นะเจรจาไกล่เกลี่ยไม่จบแล้วก็ฟ้องคดีให้ถ้าบอกเรื่องอยู่ในศาลสามปีสี่ปีไม่จบเนี่ยผู้บริโภคเสียเวลา
ครับ อืม ครับ
งั้นเรามีการเยียวยาความเสียหายการันตีตรงนี้เลย
แสดงว่าต่อไปไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ๊ะถ้าเวลาฟ้องร้องเนี่ยต้องไปรอนาน
ครับ
ไม่รู้ใครรับผิดชอบ
ครับ
ตอนนี้มีหน่วยงานกลางก็คือทางสคบเนี่ยออกตราสัญลักษณ์ให้
ครับ
แล้วก็ต่อไปผู้ประกอบการรายไหนได้รับตราสัญลักษณ์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้คุ้มครองตรงนี้ได้เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นมีหน่วยงานก็คือไม่ว่าจะเป็นแบงก์การันตีเรื่องของบริษัทประกันหรือว่าสมาคมที่มารับรองกันเองโดยมีจัดจ้างกองทุนขึ้นมาซึ่งสามารถคุ้มครองได้ฉะนั้นท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ต้องกังวลแล้วครับว่าต่อไปเนี่ยปัญหาเรื่องของขายตรงจะเป็นปัญหาอย่างไรและจะมีปัญหาอะไรที่ท่านต้องกังวลว่าเอ๊ะจะไม่ได้สินค้าตามคำโฆษณาหรือไม่หรือว่าไปซื้อแล้วโฆษณาไม่ได้เป็นตามแผน
ครับ
อันนี้แหละครับจะเป็นการคุ้มครองอันนี้กลับมาถามท่านนายกสมาคมนิดนึงนะครับเพราะว่าท่านนายกวันนี้เนี่ยมาคุยกันเนี่ยคือทั้งสองหน่วยงานนะครับคือภาครัฐกับภาคเอกชนมาคุยกันทางท่านนายกสมาคมนะครับท่านอนุวัฒน์ซึ่งทั้งเป็นอดีตเลขาสคบด้วยวันนี้มาฟังท่านจิรชัยซึ่งสารนโยบายต่อแล้วก็พัฒนามาขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากเมื่อก่อนไม่มีตราสัญลักษณ์ตอนนี้มีตราสัญลักษณ์ท่านไม่เห็นอย่างไรกับในฐานะที่มาเป็นภาคเอกชนแล้วก็เป็นนายกสมาคมท่านมีไอเดียอย่างไรครับ
ครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ทางภาครัฐเข้าใจเรื่องธุรกิจขายตรงว่าเป็นธุรกิจที่ถูกต้องและสามารถที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจประเทศชาติได้ สิ่งที่ท่านเลขาธิการได้กล่าวมาได้ให้นโยบายกับภาคเอกชนนั้นนะ สมาคมพัฒนาการขายตรงยินดีน้อมรับและสนับสนุนและส่งเสริมเต็มที่เพราะว่า ถ้าได้ทำอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่า ประชาชนคนไทยนะครับที่ไม่มีงานทำหรือมีหนี้สิน หรือไม่ตกงาน นะครับหรือมีงานอยู่แล้วแต่ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น ธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายก็สามารถช่วยได้ ผมอยากเรียนอันนี้นิดนึงให้ท่านประชาชนเข้าใจรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน เกี่ยวข้องกับกฎหมายขายตรงว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยเป็นเรื่องของการตลาดอีกแบบหนึ่งที่ต่างจากธุรกิจที่เป็นปกติธุระที่เขาทำค้าปลีกค้าส่งทั่วไปแต่ขายตรงนี้ประกอบด้วยสามฝ่ายคือผู้ประกอบการ ผู้จำหน่ายอิสระซึ่งรับสินค้าหรือรับ บริการจากภาคผู้ประกอบการไปนำมาทำมาให้ผู้บริโภคผู้ประกอบผู้จำหน่ายอิสระนี่ก็เป็นผู้บริโภคด้วยเพราะฉะนั้นนโยบายของสคบซึ่งวันนี้ผมดีใจมากก็ขอจารึกไว้เลยว่าวันนี้วันที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย เราคิดว่านิมิตหมายของธุรกิจขายตรงซึ่งกำลังจะกระจายไปสู่อาเซียนหรืออาเซียนจะเข้ามาทำธุรกิจขายตรงในประเทศไทยนั้นจะสามารถที่จะช่วยเหลือ ประชาชนที่ ตกทุกข์ได้ยากหรือที่มีหนี้สินนะครับแต่ถ้ามีจิตใจมุ่งมั่นมีความสุจริตมีตั้งใจทำงานขยันขันแข็งทำมาหากินผมก็ว่าธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายที่เราปฏิบัติกันอยู่นี้จะช่วยได้ครับก็ขอขอบคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับครับ ต้องเรียนคุณน้ำชายนะครับว่าตราสัญลักษณ์ของสคบเนี่ย
ครับ
ต้องอยู่ที่ผู้บริโภคตัดสินใจ
ครับ
นะครับว่าท่านจะไปซื้อสินค้าอย่างเนี่ยถ้ามีตราสัญลักษณ์ของสคบแสดงว่าท่านมั่นใจได้
ครับ
นะครับมั่นใจได้
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องที่ท่านมั่นใจว่าถ้าซื้อสินค้าแล้วบริษัทเขามีมาตรการเยียวยาความเสียหายนะครับเป็นเรื่องแยกแยะระหว่าง
ครับ
มีตราสัญลักษณ์กับไม่มีตราสัญลักษณ์
อืม
นะครับเป็นการส่งเสริมธุรกิจ
แสดงว่าผู้บริโภคเนี่ยสบายใจได้เลยว่าถ้ามีตราสัญลักษณ์เนี่ย คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีคำโฆษณาเกินจริงเพราะถ้ามีเนี่ยก็มีหน่วยงานมารับรอง
ครับ
คือเรียกว่าปลอดภัยแน่นอนรับประกันอีกแค่ว่า double lock กันนะ <laughs> คือมีอะไรที่มั่นใจมากขึ้นครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาฝากท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มากวันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะขายตรงเนี่ย น่ากลัวไหมวันนี้ฟังสองท่านแล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องขายตรงเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังกันมานานแต่ในอดีตอาจจะรับรู้ว่าเป็นเรื่องที่หลอกลวงหรือไม่อาจจะเป็นเรื่องที่พูดกันต่อกันไปแต่จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ขายตรงเป็นโอกาสสำหรับคนนะครับที่อาจจะขาดโอกาสเรื่องของอาชีพขาดโอกาสในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการไปทำธุรกิจแต่นี่เป็นโอกาสเพราะโดยเฉพาะซึ่งวันนี้นะครับหน่วยงานที่ภาครัฐเองให้ข้อมูลโดยเฉพาะท่านจิรชัยได้บอกมาแล้วครับว่า วันนี้การส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็มีการ ตีกรอบป้องกันก็คือว่าถ้าใคร อยู่ในกรอบของกติกาแล้วก็มาขึ้นทะเบียนแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไปแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าเป็นเรื่องที่ สามารถทำให้มั่นใจได้ว่าเป็นบริษัทที่ถูกต้องแล้วก็มีอะไรที่คุ้มครองท่าน ผู้บริโภคอีกชั้นหนึ่งนะครับและโดยเฉพาะซึ่งวันนี้นะครับภาพลักษณ์ใหม่ของสคบกับ สมาคมพัฒนาการขายตรงไทยที่พร้อมร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาที่จะทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ช่วยกันป้องกันพร้อมกับสนับสนุนทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์กับภาคประชาชนโดยเฉพาะเรื่องที่จะสามารถนำไปสู่ความเข้าใจที่เป็นประโยชน์และผมเชื่อว่าในโอกาสหน้านะครับเราคงเอาเรื่องดีๆมีอะไรที่พัฒนามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเพื่อให้ท่านได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนะครับก็ต้องขอบกราบขอบคุณท่านด้วยนะครับครับ ครับท่านผู้ชมครับเรายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกที่จะเอามาฝากท่านผู้ชมในครั้งต่อไปซึ่งผมเชื่อมั่นครับว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมหาศาลกับขายตรงยุคนี้ยุค เอ อี ซี ครับวันนี้เราทั้งสามท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับเอ๊ะบรรยากาศเมื่อสักครู่เนี่ยที่ที่นั่นน่ะไปลู่ทางในอนาคตเป็นไงจะแจ่มใสแค่ไหนฮะ
ครับก็มีหลายประเด็นนะที่ท่านตอบนะครับแต่ว่า
เออ ครับ
บทสัมภาษณ์ที่ได้พูดไว้เนี่ยที่ท่านพูดแต่เฉพาะเรื่องของการทำตราสัญลักษณ์
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็มีความสำคัญนะเรื่องแบบนี้นะ
นะครับ ก็เป็นความสำคัญแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันก่อนว่า
ครับ เออ
การไปสู่ความเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของการทำธุรกิจด้วยกันซึ่งมีหลายประเด็นที่ท่านตอบอย่างผมจะสรุปนิดนึงว่าอาจจะมีไม่มีในส่วนของเทปนี้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งท่านให้ ข้อแนะนำซึ่งเราก็มีคำถามคำถามหนึ่งที่ถามไปว่า
เออ
แล้วเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยในบริษัทที่ขายมาก่อนนั้นเนี่ยเขาขายได้ไหม
ครับ
ท่านก็บอกว่าไม่มีปัญหาก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายนั้นๆถ้ากฎหมายนั้นๆเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยเป็นยาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าต้องขายในสถานที่ ถ้ามีใบอนุญาตขายในสถานที่ก็ขายได้แม้จะเป็นขายตรงก็ขายได้
อืม ไม่ได้ผิดอะไร
ไม่มีอะไรแต่ไม่อนุญาตให้ไปเล่ขาย
อ่า ครับ
เพราะว่ากฎหมายบอกว่าถ้าเป็นสินค้าประเภทไหนที่ต้องขายในสถานที่ก็ต้องขายในสถานที่
อืม
แต่โดยกรอบของกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ให้ขายว่าต้องไปบอกว่าห้ามขายนู่นขายนี่
อืม
ขายได้ทุกชนิดเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวันนี้
แต่ต้องขายอยู่ในกรอบของกฎหมายนั้นๆ
ต้องขายกฎหมายนั้นๆที่ขึ้นอยู่กับกฎหมายนั้นๆเช่นกฎหมายอาหารยาเนี่ยเขาบอกให้ขายสถานที่ก็ต้องขายอยู่ในสถานที่
เออ ครับ เออ มีเภสัชดูแล
คุณจะไปเล่ขายไม่ได้
ไม่ได้เออ
ปุ๋ยต้องขายสถานที่ก็ต้องขายในสถานที่ห้ามเล่ขาย
ครับ เออ ครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้ขาย
อืม
ขายได้
สามารถขายได้เพราะว่าเขาเรียกว่าสคบนี่คือรับรองไปเรียบร้อยแล้วอืม
ครับ ครับ แล้วก็ยังมีมาตรฐานอื่นอีกว่าการจดเพิ่มสินค้าเนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้ทุกๆปีเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดนี้ก็มีเรื่องของรายงานมาว่าบริษัทไหนที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ยื่นแผนการดำเนินงานไม่ได้ยื่นรายงานทุกๆหกเดือนเนี่ยก็ต้องไปยื่นซะก็เห็นว่ามีรายชื่อมาห้าร้อยกว่าบริษัทนะครับห้าร้อยสามสิบเก้าบริษัทเนี่ยที่ท่านแจ้งมาว่าต้องไปยื่นซะเพราะถ้าไม่ยื่นต่อไปอาจจะถูกแช่แข็งไว้ก็ยังคือถือว่าไม่ดำเนินการอะไรแล้วแต่ว่าบริษัทที่ยื่นเนี่ยต่อไปนี้ถ้ายื่นเนี่ยทุกๆหกเดือนเนี่ยถ้าคุณมีสินค้าอะไรเพิ่มคุณก็ยื่นรายการสินค้าเข้าไปเลยว่าคุณขายอะไรเพิ่ม
ครับ ครับ อืม อืม
ก็ถือว่ารับรองไปเลยไม่ต้องไปยื่นว่าขายจะขายอะไรเพิ่ม
อืมยื่นให้ให้รับทราบ
อันนี้ ให้รับทราบก็ถือว่าขายได้เลยแต่ถ้าเป็นแผนการตลาด
อ่า ครับ
ต้องยื่น
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงต้องยื่นก่อนให้อนุมัติก่อนถึงจะทำได้
ครับ
เห็นภาพไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็ท่านก็สรุปว่าเห็นไหมครับว่าเรื่องของตราสัญลักษณ์เนี่ยต่อไปก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าถ้าบริษัทไหนมีตราสัญลักษณ์เนี่ยก็ถือบริษัทนั้นถูกต้องทุกประการก็เป็นการรับรองโดยรัฐแล้วล่ะ
ครับ
นี่คือผู้ประกอบการที่รับรอง แต่ยังมีอีกแล้วที่เราเคยคุยกันในเทปก่อนว่าต่อไปเนี่ยรับรองตราสัญลักษณ์สำหรับผู้ประกอบการแล้วถ้าทำเรื่องของตราสัญลักษณ์หรือว่าให้ลายเส้นสำหรับผู้จำหน่ายสลากด้วย
อืม อืม
จะดีไหม
ครับ
ซึ่งมีโอกาสเดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับ
จะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันอีกที
ครับแต่สำหรับวันนี้ก็ได้เนื้อหาที่
เวลา <laughs> เวลาหมดแล้ว
ที่เหมาะสมในเรื่องของสคบก่อน
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับข้อมูลดีๆเหล่านี้ต้องรายการชี้ทางรวยเท่านั้นครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดรสมชายชลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coy Corporation จำกัดและกรรมการเอ่อและเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับ รวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coy โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับ